สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ 6 มีนาคมนะครับสำหรับอังกฤษรอบแรกนะครับ รอบแรกก็เบาๆไปก่อนแล้วกันครับ อังกฤษตัวเปิดคือ 99079 ครับ 99079 อังกฤษเปิดที่บวกนะครับ เปิดที่บวก ตอนนี้ผมคิดเข้าลงลบผมก็เลยจับที่ลบครับ ให้จับที่ลบนะครับสำหรับเด่นสุดอังกฤษที่จับได้คือ0นะครับ ชอบ0ครับ วิ่งบนรูล่าง0นะครับ เลขที่ผมวางถ้าถูกใจตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ0อะไรดี เปิด 90 สงสัยจะปิด 90 เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ 0011 1100 ครับ 0011 1100 0 จะมากับ 1 1 จะมากับ 0 นะครับ50 61 ครับ 50 61 แล้วก็ 10 แล้วก็ 91 ครับนะ 91 แล้วก็ 21 ครับ 3 6 หางครับ100มา0ทำไมขอทานโทษครับผู้ผิด100มา9ครับมา9เป็นเหมือนเดิมนะก็3ตัวใครอยากแตก3ตัวตรงก็เล่น3กลับ6กลับไปนะครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับหุ้นอังกฤษครับ เดี๋ยวเจอกันที่เยอรมันครับ